มาเที่ยวแคมป์ทั้งที
ครับ
จะจะซื้อข้าวเข้ามากินไหม
เออมีบ้างแต่ว่าจริงๆผมอยากทำเองมากกว่า
อ่า นี่เลยครับ เตาก่อไฟนอกจาก จะเอาไว้ทำกับข้าวอะไรเองแล้วเนี่ย มันยังจุดเพื่อให้ความอบอุ่นด้วยหรือว่าเราไม่มีอะไรทำแล้วก็เป็นของเล่นชนิดหนึ่งในแคมป์
อืม คือตัวนี้เลยที่พี่นำจะนำเสนอผม
ใช่ ถูกต้องนี่คือเตาหรู
อืม
นี่มาในถุงใส่สวยงามนะครับแล้วก็แกะออกมา นี่ อ่ะ
โอ้ดูดีอ่ะ
เป็นสแตนเลสเนื้อหนาเลยนะครับ อืม
โอ้ดูดีเลยนะเนี่ย
นี่สมมุติเราไม่อยากจะจุดกองไฟบนพื้นใช่ไหม เขาก็จะมีขามาให้ด้วยหรือจะจุด อย่างนี้เลยก็ได้มี
อ๋อก็คือมันแยกส่วนมาแบบนี้
ใช่เพราะเขามีมีถาดรองมาให้ข้างล่างนะครับหรือว่าอยากจะให้กองไฟสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อให้ความอบอุ่นในแคมป์
ครับ ก็
เขาก็จะมีขามาให้
มีขามาให้อีก
นะครับฉะนั้นการประกอบเตาใส่ขาเข้าไปก่อนก็ได้ถ้าเราอยากจะให้มันสูงซะหน่อยนะครับก็เป็นน็อต ธรรมดาไม่มีอะไรมาก อ้อในชุดมีถุงมือมาให้ด้วย <laughs> เผื่อว่าจะไปเล่นอะไรแล้วกิ่งไม้บาดมือ
โอเค
ที่เราได้ฐานของมันแล้วนะครับ นี่เห็นไหมปึ๊บ
อืมดูดีเลยแหละ
วางเรียงเข้าไป นะครับชัดเจนอยู่แล้วมีรูปน้องกวางอยู่ตรงนี้นะเอาน้องกวางตั้งขึ้นนะครับ เอานอนลงเดี๋ยวน้องกวางจะเวียนหัว อ่ะ
มันเหมือนกับว่าเราเรียงจากเล็กไปใหญ่
ใช่แล้วก็ข้างๆเนี่ยมันก็เลยจะมีรูเพื่อให้ลมอ่ะมันโฟลว์ด้วยนะครับ
นะครับ อืม ไม่ซับซ้อนเลย
ไม่ ไม่มีอะไรเลย นะครับเป็นเตาง่ายๆ อืม แล้วก็เอาน้องกวางตัวใหญ่สุด ขึ้นมา แค่นี้เองนะครับแล้วก็จุดกองไฟบนนี้เดี๋ยว แล้วเขาก็ มีถ่านมาให้เผื่อเราจะปิ้งย่างอะไรนิดหน่อย นะครับแต่เป็นถาด ครึ่งเดียวนะ อีกครึ่งหนึ่งก็ปล่อยเป็นไฟว่างๆไว้ เผื่อจะแบบ
อืม
ย่างอะไรใหญ่ๆแต่ว่าจริงๆมันคือไฟพิษ มันคือที่จุดไฟ
ครับ อืม
ไว้ในแคมป์อย่างนั้นมากกว่านะครับ ผมก็จะใช้ไม้ เรียงลงไปนะครับให้พอหายใจได้แหละก็ จุด ไม้เกี้ยลงไปสักแท่งหนึ่ง นี่ธรรมดาเรื่องนี้ตากล้องเราจะชอบมากเลยนะไอ้เรื่องจุดไฟเล่น <laughs> ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งตอนเราอยู่ในแคมป์นะครับ นอกจากมันจะเป็นที่จุดไฟแล้วนะครับ เขายังแถมถาดย่างมาให้ด้วย
อืมผมชอบเลยเนี่ยพี่
อ่ะถ้าย่างขนมปังออกมา
ก็จะเป็นรูปกวาง
เป็นรูปกวาง แต่กวางเขาก็จะเป็นกวางโบราณหน่อยนะ เหมือนกวางที่แกะสลักไว้บนผนังถ้ำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวรอให้
เดี๋ยวลองดูกัน
ให้ฟืนเขาซากว่านี้หน่อยนะครับ
อันนี้แบบจุดติดง่ายมากเลยนะพี่เราใช้เวลาไม่ถึงแบบสามนาทีเลยอะ
ใช่ข้อข้อดีของเขาอ่ะคือมันโปร่งไง ไฟอ่ะต้องการอากาศ
ครับ
ทีเนี้ยมันโปร่งไปรอบตัวไปหมด ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย จุดติดง่ายนะครับ
ง่ายมากเลยอะ
ถุงมือนี้ก็มีประโยชน์คือจับเข้าไปเนี่ยก็พอได้อยู่
ครับ
อ่า เดี๋ยวรออันนี้ร้อนเดี๋ยวผมจะปิ้งขนมปังออกเป็นลายกวางให้ดู เราจะประกวดกันสองคนใครจะทำขนมปังออกมาเป็นตากวางที่สวยกว่ากัน
มาได้เลยพี่
อ่ะ
ลุย
ของพี่รัฐสุกยัง
โอ้โหจะเหลือเหรอพี่เดี๋ยวเรามาดูกันพี่ อุ้ย
นี่
แรงไปหน่อยพี่
<laughs> ของผมก็เป็นกวางโบราณนิดนึงเลยนะ แต่ยังกินได้
ใช่คือแบบแรงมากไฟแล้วก็จุดติดง่าย
ใช่ เหมาะกับหน้าหนาวนี้เลยนะ
อืม
อืม เดี๋ยวคืนนี้จะเอาไปเล่นด้วย ของเล่นในแคมป์ชนิดนึงแหละ
ครับ
ที่จุดไฟนะครับ ไฟพิษ ลมเข้าดี จุดไฟง่าย ให้ความอบอุ่นแน่นอน พอ
ติดตั้งง่าย
ติดตั้งง่าย แล้วก็พอจะได้อะไรบ้าง หมายถึงได้อะไร ได้ความอบอุ่นจากมันอะ
ใช่พี่
ได้เล่นสนุกกับมันด้วย
มีกิจกรรมเล็ก
อ่า หรือใหญ่ๆ
ๆ <laughs> จุดติดง่ายครับ
ครับ